สูตรไม่ลับหลับสนิทสดชื่นทุกเช้า 1. รับแสงแดดตอนเช้าอย่างน้อย 30 นาที 2. ไม่ควรนอนในเวลากลางวันหากงีบหลับไม่ควรเกิน 30 นาที 3. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ 4. เลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนและอาหารมื้อดึกอย่างน้อย 4 ชั่วโมงก่อนนอน 5. งดสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 6. เข้านอนและตื่นนอนให้ตรงเวลาเป็นประจำ 7. นอนเตียงนอนที่สบายห้องนอนระบายอากาศได้ดี 8. ผ่อนคลายความวิตกกังวลเช่นนั่งสมาธิ 9. ไม่เล่นโทรศัพท์มือถือก่อนนอน 10. หากไม่หลับภายใน 30 นาที ลุกไปทำกิจกรรมอื่นแล้วมานอนใหม่